เนี่ยอันนี้ถ้าเป็นตู้นี้เราจะแนะนำกันแบบ
อืม
บอลแลดูสนุกเลยครับ
อ่ะ วันแรกเอาเริ่มจากต้นไหนดี
ถ้าเป็น pattern ทั่วไปตัวนี้จะเป็นพรหมพิมาน
พรหมพิมานเนาะตัวนี้ปล่อยไหม
ตัวนี้พรหมพิมานเนี่ยไม่ได้ปล่อยครับตั้งแม่ไว้
ต้องแม่เนาะ
ใช่ครับ ตู้นี้จะเป็นตู้เก็บ ตู้เก็บ
อ๋อตู้เก็บ
ใช่ครับ ตู้ห่วงมากอะไรเงี้ยกว่าจะเก็บครบ
อืม
คือคือตับเนี้ยเขาเรียกว่าบอนป้ายเทพ
บอนป้ายเทพเนาะ
ใช่ครับ อย่างเช่น อัปสรสวรรค์
อับสรอืม
นะครับ เนี่ยอัปสรสวรรค์
ค่ะ
แต่ส่วนส่วนตัวเนี้ยคนน่ะอาจจะงงระหว่างรัศมีเงินกับนางพญา
รัศมีเงิน โอ้ไม่รู้ไม่รู้จักนะ
ตัวเนี้ยคือนางพญานะครับ
อ้าวเหรอ
ซึ่งมันเป็นบอนที่หายากมากๆที่สุด
มันต่างกันยังไงอ่ะ
ต่างกันคือนางพญาจะจะเป็นป้ายเขียวนิดนึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่รัศมีเงินเนี่ยครับเขาจะเข้าเต็ม
เนี่ย
รัศมีเงินเขาจะเข้าเต็มอย่างนี้ครับ
อืม
เขาจะเข้าเต็ม
คล้ายกันนึกว่านึกว่าต้น
ครับ ใช่บางทีดูไม่ออก
เดียวกันนะ
แต่ถามว่าความต่างก็คือเราดูตรงนี้ครับ การป้ายของนางพญาเขาจะมานิดเดียวใช่ครับ
อ๋อเขาป้ายนิดเดียว
ส่วนถ้าไม่ป้ายเลยก็ที่เราผ่ากันเห็นเยอะแยะคือนางฟ้า
นางฟ้า
ใช่ครับ
ก็ก็เป็น
นางฟ้าทั่วไป
ตระกูลเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ พวกนี้ก็จะเป็นเศรษฐีพันล้าน
อ่าป้ายอันนี้ก็เก็บ
ใช่นี่ก็เก็บไว้
ที่สวนมีไหมล่ะ
ที่สวนมีมีผ่าแล้วครับ จะเป็นเป็นเบบีเล็กๆใช่ครับ
อืม
แต่ผ่าจากแม่เดียวกัน แม่ด่างเหมือนกันครับ
อืมแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย
ส่วนอันนี้เป็นลูกไม้ครับ
กลมๆอู้ทำไมสวยจัง
ตัวนี้ คือลูกไม้สยามนิรมิต
สยามเนรมิต
ที่แพงมาก แต่ว่าเราเอาไปผสมกับเอ่อเกสรอีกตัวหนึ่งที่
เหรอ
ผมก็ยังไม่ได้ทราบทราบว่า เกสรอะไร
อืมอ้าว
เป็นความลับเป็นความลับ
อ๋อใช่ใช่เผื่อเผื่อไปตั้ง
เป็นความลับนิดนึง
ไปตั้งชื่อเนาะ
ใช่ครับ แต่แต่แน่นอนคือตัวนี้มาจากเอ่อสยามนิรมิตแน่นอน
ก็คือ
ใช่ครับตัวตัวตัวแลแพงๆเลยครับ
ตัวอีกอีกครึ่งหนึ่งเนาะ อืม
ตรงนั้นจะเป็นราชาวดีครับ
ขาวขาวอะนะขาวเขียวชมพู
ราชาวดีใช่ครับปลายปลายนะครับ สีเขาจะสวย
อืม
เนี่ยครับ สีจะสวยอันนั้นก็จะเป็นเพชรเพชรแพนด้าอาจารย์ปอ
เพชรอะไรนะ
เพชรแพนด้าครับ
โอ้เพิ่งเคยได้ยิน
ใช่เป็นแม่ไม้ของอาจารย์ปอครับ
เพชรแพนด้า อืม
ส่วนตัวนี้มีคน
มีกี่ต้น
มีต้นเดียวครับ เพราะว่าไปแย่งในในการเอฟมา <laughs> ส่วนตัวนั้นจะเป็นเจ้าปอแก้ว ซึ่งมีคนถามมาเยอะมาก
กลมใบ ใบกลมๆอะเนาะค่อนข้างกลม
ทำไมถึงผ่าแผงได้ชมพูแบบนี้
อืม
ซึ่งปอแก้วเราเห็นมันจะเป็น
เป็น
คล้ายๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อย่างนี้บ้างเนี่ยอันนี้เนี่ยเจ้าปอแก้วแท้เหมือนกัน
อืม ปอแก้วเนาะจะเป็นโซนประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ แต่ตัวนั้นน่ะ ผ่าแม่เดียวกัน แต่เป็น
ผ่าแม่เดียวกันแต่แผงมาเป็นชมพู
แต่แผงเป็นชมพู ใช่ครับ ตัวนั้นก็คนจีบเยอะมาก
อืมก็ สวยเนาะเขาก็มีเอ้า
ใช่เพราะ
นั่นเขาด่างใช่ไหมหรือเป็นเม็ดอะไร
เป็นด่างครับ ตัวเนี้ย
ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นด่างชมพูเนี่ยครับนี่เนี่ยเขาจะเขาจะเป็นชมพูด่างมาเลยอย่างเงี้ยครับ
อ่านั่นหูด่างเลย อ่า
ซึ่งเราดูฟอร์มเขาตอนโตเนี่ยรับรองว่า
สวย
อลังอลังแน่นอนครับก็จะกัดสี
อืม เพราะเป็นใบใหญ่เนาะ
ใช่
อะไรชมพู
อันนี้เป็นเป็นเทวกรรมรังรังรับครับ
อ๋อข้างในใช่ไหม
ใช่ครับตัวด่างๆครับ อันนี้สุดปรารถนา ใช่ครับ
วาสนาอืม
ใช่ครับแต่ส่วนส่วนตัวนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้ครับ ลูกไม้อสงไขย
อืมลูกไม้ก็สวยก็สวยอ๋อลูกของ
อสงไขยผสมเจ้าปอแก้ว
อ๋อก็ออกมา
ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง
เขียวเลย
ใช่ครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นอสงไขยไม้แลเนาะ
อืม
ไม้แลปีหกสี่ต้องมีนะ
อืมสวย
อสงไขยเนี่ยครับ
สวยอสงไขยอันนี้
แพงมากเลย
มีเยอะไหมสวนคุณกวาง
อสงอสงไขยมีต้นเดียวครับ แต่ว่ารอจำนวนก็
สวยเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งรอรอจำนวนสวนเราก็จะแบ่งหลักร้อยไม่เกินนี้อยู่แล้ว
ก็มีเสน่ห์ อืมสวย
ใครแบ่งหลักพันก็เรื่องของเขา
ใช่
อันนี้เราทำเองเราแบ่งหลักร้อย
ถ้าเราทำเองเราพอปล่อยแล้วก็นั่นเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเพชรราชา
โอ้เพชรราชาก็สวยนะ
เพชรราชาสวยมากครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเกสรเอาเอา
โอ้เขาด่างเหลืองเนาะ
ถ้าเราได้เกสรเขาเนี่ย ด่างเหลืองเนี่ย เข้าแม่ไหนก็สวย
อืม
คือเอาตัวนี้ยืนยืนใส่อีเหนาก็ได้ ยืนใส่อะไรก็ได้
อ๋อใช่เนาะ
ถ้าถ้าเราคิดเราได้ตัวแพงๆแล้วเราเก็บเอาเกสรเขาดีกว่าครับ
อืม
ไปผสม
ผสมเกสรนี่กี่กี่วันถึงจะ ถึงจะติด
ผสมเกสร
ติดลูก
ดูประมาณห้าถึงเจ็ดวันครับ ถ้าก้านเขาแข็งคือติดแล้ว
อืม
เลยเจ็ดวันวันที่สิบไปก็จะเริ่มบวมท้องขึ้นเหมือนเหมือนข้างในครับ
อืม
แสดงว่าติดแล้วก็คือปล่อยเขาเลย
ติดแล้วแล้วก็ปล่อยแล้วแล้วพอเป็นเนี่ยมันจะหล่นเองหมดหรือยังไง
ใช่ครับ หล่นเองก็คือต้องเอาตะข่ายครอบไว้กันร่วงครับประมาณนั้น
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ในส่วนของเจ้าวัง
เจ้าวัง
นี่ครับใช่ครับนี่ ลูกลูกดีกว่า
อืม
ลูกเจ้าวังครับ ลูกเจ้าวังเป็นลูกไม้ครับ
อ่ะนี่ นี่ด่างนิดนิด
ใช่ครับนี่ลูกเจ้าวัง
นี่
สวย
เหลืองนิดนิด
บอนเก่าเจ้าวังฝักเดียวกับเจ้าปอแก้ว พวกนี้จะหายาก
อืม
ครับพวก
อันนี้พรมฤาษีไหม
พรมฤาษีขายหมดแล้วครับที่นี่
เอ้าแล้วนี่อะไรเอ่ย
อันนี้ตัวนี้เหรอครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเอ่อนารีบูรพาครับ
อ๋อ
นารีบูรพาจะเป็นคล้ายๆหนุมานประสานกาย
อืม โอ้แรงเลยหนุมานอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นนารีบูรพาหน้าก็จะ
นาลีเขาราคาแรงไหม
นารีแรงนะตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็คือหลักพันต้นๆได้แล้วครับ แต่ถ้าไม่ป้ายก็มีหลักร้อย
อืม อ๋อ
ก็คือสายลุ้น
สายลุ้นโอ้
ประมาณนั้นใช่ครับ อันนี้ก็
ตัวนี้ราคาแรง
ราคาแรงราคาแรงนี่ก็จะเป็นไก่เศรษฐีครับ
อ๋อไก่เศรษฐีเนาะ
ใช่ครับ ไก่เศรษฐีตัวนี้
ตัวไหนที่มีมีเบบีแล้วตอนนี้
ตัวไหนที่มีเบบีแล้วส่วนมากจะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้ว
อืม
จะอยู่ตู้นู้นครับ
อืม
จะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วทั้งหมดเลย ที่ที่ที่แบ่งได้
เห็น อ่า
อันนี้ก็จะเป็นลูกราชาวดีบ้างชมพูครับ นี่ก็จะเป็นเกาะ
อ๋อนี่ข้างใน
เกาะเกร็ด
เกาะเกล็ดเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อ
เกาะเกล็ดนี่ก็สวยตลอดดูด่าง
ใช่ครับ
เหลือง
อันนี้ก็แดง
อ่า
ไม้แยกหน่อจะโตไว
สวย
อันนี้แยกหน่อใช่ครับ
โตเร็วเนาะ นางลากสดใช่ไหมนั่น
ใช่ครับ อันนี้
อืม
นี่จะเป็นรากสด
ที่สวนมีไหม
ที่สดเพิ่งแบ่งหมดไปหกต้น
อืม แบ่งอยู่เท่าไหร่ที่ที่นี่
แล้วผมแบ่งรากสดกันแค่ต้นละหกร้อยเอง
อ้าวเหรอโอ้
ใช่ หมดไม่เหลือเลยครับ
สวยนะนางรักสด
ใช่ครับ ที่นี่แบ่งไม่ไม่แพงครับ
ก็ฟอร์มโต
แบ่งแบบ
โอ้สวย
วันนั้น วันนั้นบอกลูกค้าหกร้อยเนี่ย
มาไม่ทัน
มีหกต้นหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยครับ
แล้วชมพูทวีปล่ะ
ชมพูทวีป ชมพูทวีปต้นนี้
เนี่ย ค่ะ
ยังไม่ได้ผ่าหัวเลยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ตัวนี้
รอใช่ไหม
ตัวนี้เป็นไม้ที่จริง ๆ อ่ะเขาใบใหญ่มาก แต่เขาลงหัวเมื่อตอนมกรา
อืม
และนี่คือเขาขึ้นมาใหม่ หัวเขาก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ หัวใหญ่นะ
เดี๋ยวจะได้ผ่าแล้ว ใช่ครับชมพูทวีป
อันดับสามเนาะ
ไม้แลเลยปีหกสี่
อืม ปีหก
เก็บเก็บตามที่เขา
ปีหกสี่นะแพงมากเนาะ
ใช่ครับ
หาไม่ได้เลย
จับไม่ได้
โอ้โห
ตัวนั้นเป็นศิลานักปราชญ์หน้าหน้าสวย ติดด่างด้วยครับ ศิลานักปราชญ์
ระดับ
ใช่ครับถ้าเป็นบอนเก่าตัวนี้จะเป็นปลาบู่ทอง
อืม
นี่ปลาบู่ทองครับ
ปลาบูทองมีมีไหมที่สวน
ปลาบู่ทองขายไปเมื่อวานนี้เองครับสองร้อย
หมดหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้
หมดแล้วต้นสูงด้วยสองร้อยขายไปสวยเนาะ
อยากได้ต้นแปลก อยากได้ต้นแปลกๆนะ
ปลาบู่ทอง แต่ต้นนี้ซื้อมาตอนนั้นราคาแพงมากพันห้าร้อย
อืม
มันจะเป็นตัวนี้จะเป็นฮาร์ปเลยครับ ที่นี่ถ้าเห็นบอนใบเหลืองไม่ได้ครับโรคจิตดึงอย่างเดียว
อ๋อ เอาออกให้เขาขึ้นใหม่เลยเนาะ
ออกเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวใบใหม่จะสวยและจะขึ้นไว
อ๋อ